บิ๊กโจ๊กน่าจะหมดโอกาสคัมแบ็กนะคะหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดยกคำร้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรโดยให้เหตุผลบอกว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะคุณผู้ชมคะศาลปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กโจ๊กฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจและนายกรัฐมนตรีผู้ถูกฟ้องคดีที่ หนึ่งถึงสาม มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกจากราชการไว้ก่อนโดยศาลปกครองสูงสุดค่ะมีความเห็นว่าคำสั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบกตรที่ให้อำนาจไว้ในการพิจารณาโดยมีมูลเหตุเนื่องจากผู้ฟ้องคดีเป็นข้าราชการตำรวจระดับสูงและถูกกล่าวหาด้วยข้อหาร้ายแรงจนศาลอาญาออกหมายจับซึ่งไม่ใช่เป็นความผิดละหูโทษหรือเกิดจากความประมาทคำสั่งดังกล่าวพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรซึ่งรักษาการผบตรจึงชอบด้วยกฎหมายและกฎหมายให้อำนาจกระทำได้รวมทั้งคำสั่งให้ออกจากราชการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้ส่งผลที่จะทำให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ซึ่งรักษาการผบตรในขณะนั้นได้รับคัดเลือกในทันทีซึ่งการคัดเลือกยังต้องผ่านคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติพิจารณาความรู้ความสามารถคุณสมบัติและความประพฤติจึงไม่ใช่คำสั่งที่ไม่เป็นกลางศาลปกครองจึงมีคำสั่งยกฟ้องผบตรพวกทั้งสามคนค่ะ